สวีดัสสวัสดี Appdays X E-League Thailand กลับมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้มีอะไรมาให้อัปเดตกันเยอะแยะมากมายแน่นอน เพราะว่าโคนามิเนี่ยเขาประกาศหลายเรื่องเลยครับ ส่วนจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ มาเริ่มกันที่ของฝั่งคอนโซล พี ซี นะครับ ในเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แน่นอนว่าโคนามิก็ส่งข้อความมาขอโทษที่การอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ในเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง เนี่ยต้องล่าช้านั่นเอง เอาเป็นว่าเขาแจกให้ทั้งหมด สองพัน My Club Coins หรือว่า สองพัน ทองให้กับทุกๆ ไอ ดี ในวันที่ สอง ธันวานี้นะครับ หลังจากตัวเกมปิดปรับปรุงแล้วก็เปิดเข้ามาให้เล่นในช่วงบ่ายนะครับ แน่นอนว่ายังคงมี อีเวนต์ Match Day นะครับ เล่น พี วี พี ออนไลน์กันเหมือนเดิม เล่นกับบอทก็ยังมีให้เล่น และแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยมี Featured Player มาให้เปิดทั้งหมด สอง แพ็คนะครับ เช่นเดียวกันกับฝั่ง mobile อีกด้วยนะฮะ ของฝั่ง mobile ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเขาจะแจกให้ทั้งหมด สี่แสน จี พี ไม่ได้รับ สองพัน My Club Coin เหมือนของฝั่งคอนโซล พี ซี นะครับ ได้ทุกคนแน่นอนแล้วก็ได้ในวันที่ สอง ธันวานะครับ และนอกจากนี้ยังมีการอัปเดต patch ใหม่ล่าสุด ห้าจุดหกจุดศูนย์ ของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย คอนโซล พี ซี ไม่มีการอัปเดตตรงนี้นะครับ ของ mobile จะพิเศษหน่อย เพราะว่าจะมาพร้อมกับสโมสรที่ได้ไปต่อ อันไหนไม่ได้ไปต่อ ไม่มีลิขสิทธิ์ก็จะถูกถอดออกไปนะครับ หรือแม้กระทั่งฮะ ข้อมูลต่างๆของสโมสร และก็ค่าพลังของตัวนักเตะก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้ตรงกับปัจจุบันมากที่สุด รวมไปถึงหน้าต่างสกรีนต่างๆ แล้วก็สุดท้ายครับ ข้อมูลภาพรวมต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลฤดูกาลล่าสุดนั่นเอง ที่สำคัญเขายังมีแผนนะครับว่าจะมี live update อัปเดตฟอร์มการเล่นของนักเตะณปัจจุบันรวมไปถึงการมาของ Featured Player นักเตะที่หลายคนน่าจะรอคอยในรูปแบบของ Player of the Week สุดยอดนักเตะที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นประจำสัปดาห์ทั้ง สิบเอ็ด คนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่โคนามิให้แค่คำว่า near future เร็วๆนี้ในอนาคตนั่นเองนะครับ แต่แอบได้ยินแว่วๆมาว่าอาจจะเป็นในเดือนธันวานี้ก็ได้อะอันนี้ก็ต้องรอดูครับ ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าโคนามิเนี่ยยังส่งมาอัปเดตวันเดียวกันอีกด้วยสำหรับเรื่องของลิขสิทธิ์สโมสรที่ไม่ได้ไปต่อแล้วก็จะถูกถอดออกไปนะครับ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะเป็นในช่วงของกลางเดือนธันวา ส่วนตัวคิดว่าอาจจะเป็นการอัปเดตพร้อมกันก็ได้สำหรับกลางเดือนธันวาทั้งลิขสิทธิ์สโมสรที่ไม่ได้ไปต่อ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยยังจะมีการอัปเดตสโมสรที่ได้ไปต่ออีกด้วย มันดูมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ เอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยก็คือเป็นพวกลีกจีนนะครับ สโมสรต่างๆตรงนี้ก็ไม่ได้ไปต่อนะครับ หรือแม้กระทั่งนะฮะ ชาลเก้ศูนย์สี่ที่ตกชั้นไปเนี่ยจากบุนเดสลีกาหรือนี่เลยครับ นี่สุโขทัย ระยอง แล้วก็ตราดนะครับ ก็จะถูกแทนที่โดยเชียงใหม่ หนองบัวพิษ แล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ดนั่นเอง รอเล่นได้เลยครับ อดใจรอไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่เนี่ยจะได้เล่นสักที แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ สิบหก ธันวานะครับ เพราะว่ากลางเดือนเนี่ย สิบหก ธันวาตรงกับวันพฤหัสพอดีเป๊ะเลยครับ แต่ที่ไม่ต้องรอนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มแจกแล้วสำหรับ November and December Login Campaign นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับการแจก หนึ่งพัน eFootball Point ง่ายๆเพียงแค่เข้าเกมนะครับ ทุกๆวันให้ครบ เจ็ด วันเนี่ย ห้า วันแรกรับวันละ หนึ่งร้อย วันที่ หก รับ สองร้อย วันที่ เจ็ด รับ สามร้อย ไม่ว่าจะเป็นของฝั่งคอนโซล พี ซี หรือว่า mobile รางวัลนี้เขาแจกให้ทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าเกมทุกวันให้ครบ เจ็ด วันด้วยแล้วกันนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง กันบ้างนะครับ กับการมาครั้งแรกของ กัลโช่ เซเรีย อา อิตาลี ที่ครั้งนี้เนี่ย อีเวนต์จะเล่นได้สั้นลงนะครับ ไม่ใช่ หนึ่ง สัปดาห์แล้ว จะจบตอนเช้าของวันพฤหัส เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับ มีให้เลือกกันครบเลย ทั้ง ยี่สิบ ทีมจาก กัลโช่ เซเรีย อา อิตาลีครับ แจกสูงสุดถึง สามหมื่น จี พี กันเหมือนเดิมเพียงแค่เคลียร์ให้ครบนะครับ ทั้ง สาม challenge ฮะ challenge ที่ หนึ่ง ชนะให้ได้ หนึ่ง ครั้ง challenge ที่ สอง ชนะให้ได้ สอง ครั้ง และก็ challenge ที่ สาม ชนะให้ได้ สาม ครั้งนั่นเองนะครับ แค่นี้เลยก็สามารถรับไปแล้ว สามหมื่น จี พี เก็บเอาไว้ไปต่อยอดตอนตัวเกมเปิดตัวเต็มเนี่ย จะได้มีต้นทุนไปเล่นเหนือกว่าคนอื่นสักนิดหนึ่งละกันนะฮะ และสุดท้ายนี้นะครับ ฝากถึงพี่ๆฝั่งคอนโซล พี ซี นะครับ ที่กำลังรอการแข่งขัน eFootball Thailand Next Gen สองพันยี่สิบสอง ก่อนหน้านี้เนี่ย เราแข่งของฝั่ง mobile ไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับ แต่ของฝั่งคอนโซล พี ซี เนี่ย เราอาจจะต้องรอกันอีกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางโคนามิประกาศชัดเจนว่าเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง ได้เลื่อนเปิดตัวเต็มไปเป็นปีหน้านะครับ ทำให้การแข่งขันในครั้งนี้ต้องเลื่อนตามออกไปด้วย ระหว่างนี้เนี่ยอาจจะต้องเล่นฝึกฝีมือซ้อมฝีมือไปก่อนก็ได้ครับ ส่วนรายละเอียดการแข่งขันเต็มรูปแบบนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาอีกแน่นอน ยังคงมีอยู่ต่อไปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดรายละเอียดนะครับ หรือว่าอยากรู้ว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่เนี่ย ก็สามารถไปกดติดตามได้ทุกช่องทางของ E-League Thailand ที่ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด eFootball สองพันยี่สิบสอง Console พี ซี หรือว่ามือถือนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรอัปเดต เดี๋ยวจะเก็บมาให้ครบจบในคลิปเดียวแบบนี้เหมือนเดิมแน่นอนทุกๆสัปดาห์นะครับ ฝากติดตามกันเหมือนเดิมด้วยแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ